รายการสภากาแฟนะครับพูดคุยทุกเรื่อง ที่เป็นข่าววันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ สภากาแฟ ขึ้นมาทำหน้าที่พูดคุยกับเพื่อนๆนะครับ ก็ร่วมแสดงความคิดเห็นนะครับ ความห่วงใย ต่อบ้านเมืองต่อสังคมนะครับ <coughs> ตามกำลังที่เราจะ แสดงความคิดเห็นได้พูดได้นะครับ รายการสภากาแฟก็เป็นรายการที่พูดคุยทุกเรื่องเกี่ยวกับข่าวที่เป็นประเด็น ที่น่าสนใจ เราจะมาร่วมพูดคุยตั้งข้อสังเกต ตามแบบของ ชาวบ้านร้านตลาดอย่างเราๆนะครับ อาจจะมีหลายแง่มุมที่ ช่องข่าวหรือสื่อใหญ่ๆเขาไม่ได้ตั้งข้อสังเกตหรือพูดถึงนะครับ เราก็จะเป็นการ เรียกว่าเก็บตก ในแง่มุมบางแง่มุมที่มันขาดหายไป นะครับ ก็เข้ามาแล้วก็ สนับสนุนช่องสนับสนุนรายการก็ขอให้ท่านช่วย แชร์กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดด้วยนะครับเราจะได้มาเป็น ครอบครัว คน ติดตามข่าววิเคราะห์ข่าว ด้วยกัน นะครับ เราจะพบกันโดยประมาณจันทร์ถึงศุกร์อย่างน้อยวันละ1ครั้งคือช่วงเช้านะครับ วันนี้ก็คงจะ อยู่ในประเด็นที่ ผมได้พูดไปตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ ว่า นายกรัฐมนตรีไทยเนี่ยที่ไปเซ็น MOU โดยเฉพาะ MOU ที่เป็นเขาเรียกอะไรนะ Rare Earth ใช่ไหมครับ ว่า มันมี ความสลักสำคัญ อย่างไร นะครับ ก็ตามที่ นายกรัฐมนตรีเนี่ย เขาได้กล่าวอ้างนะครับว่า <coughs> การเซ็น MOU นั้นน่ะ เราไม่เสียเปรียบ เราไม่มีข้อผูกพันทางข้อกฎหมาย หมายความว่าอะไรครับหมายความว่าจะยกเลิกเมื่อไหร่ก็ได้ เมื่อวานนี้ผมก็ได้พูดไปแล้วนะครับว่า ความสำคัญ ในการเซ็น MOU เนี่ยโดยเฉพาะไอ้ตัว Rare Earth เนี่ย มันคืออะไรนะครับก็เท้าความย้อนหลังกลับไปนิดนึงนะครับในส่วนที่เป็นคำว่า Rare Earth เนี่ย Rare Earth มันคือชื่อเรียกรวมนะครับ ของแร่ธาตุทั้งหมด17ชนิด นะครับมันไม่ได้หมายความว่า มันเป็นแร่ที่หายากทั้งหมดไม่ใช่นะครับ คือไอ้เจ้า Rare Earth เนี่ยไอ้17ชนิดเนี่ยมันมีกระจายอยู่ทั่วๆไปนั่นแหละ แต่ที่มันเรียกว่า Rare Earth เนี่ยเพราะว่า กระบวนการซึ่งจะได้มา อันนี้ลำบาก ตัวแร่ธาตุเนี่ยหาไม่ยากนะครับ มันมีกระจายอยู่ทั่วโลก17ชนิดเนี่ย นะครับ แต่ว่าเมื่อได้แร่การที่จะสกัดแร่ออกมาเนี่ย ให้นำเอามาใช้งานได้เนี่ยอันนี้แหละยาก เพราะทุกขั้นตอนเนี่ยมันส่งผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมเริ่มตั้งแต่สมมุติว่าท่านสำรวจไปเจอแร่แล้ว ท่านจะถลุงแร่อันนี้มีผลกระทบแล้ว ตั้งแต่ขั้นตอนที่1เลยจนไปขั้นตอนสุดท้ายเป็น แร่พร้อมใช้งาน ทุกกระบวนการเนี่ย <coughs> มันมีผลต่อสิ่งแวดล้อม แล้วที่สำคัญไปกว่านั้นเนี่ยกากของเสียเนี่ย มันหาที่ทำลายหรือกบฝังเนี่ยยากมาก ถ้าจะทำเนี่ยต้นทุนมันสูงมากๆ เพราะว่าหนึ่งในสิ่งที่มันเจือปนเนี่ยมันมีสารกัมมันตภาพรังสีของแร่ยูเรเนียม หรือพูดง่ายๆว่ามันมีกากนิวเคลียร์ปนอยู่ด้วย แต่ว่ามันเป็นกากนิวเคลียร์อย่างอ่อนที่สุดในบรรดานิวเคลียร์ แต่มันก็ยังมีความอันตรายถึง สุขภาพ หรือพันธุกรรมของสัตว์บนโลกใบนี้ ใช่ครับฟังไม่ผิดครับคือสัตว์บนโลกใบนี้หมายความว่าไม่ใช่เฉพาะแต่มนุษย์นะครับ สิงสาราสัตว์ทุกอย่างที่รับ กัมมันตภาพรังสีเข้าไปเนี่ย ถึงแม้จะไม่เสียชีวิตโดยทันทีแต่ว่ามันอาจจะไปเปลี่ยนแปลงพันธุกรรม เช่นกรณีที่เกิดขึ้นที่แม่สาย ลำน้ำกก ที่ทุกวันนี้ยังมีปัญหาอยู่ นะครับ ที่อยู่ในโรงงานเล็กๆน้อยๆที่มาตั้งอยู่ในพม่าแล้ว ปล่อยน้ำเสียลงมาแค่นั้นแหละ นะครับ มันก็มีผลแล้วนะครับ สวัสดียามเช้าครับพี่สุพจน์สวัสดีขอบคุณมากพี่ที่ขึ้นมาทักทายกันยามเช้านะครับ <coughs> แต่ว่าวันนี้ผมคงจะไม่พูดถึง rare earth นะครับเพราะว่าเมื่อวานได้พูดไปแล้วถ้าใคร อยากจะดู ย้อนหลังก็ไปดูที่ วิดีโอที่ stream แล้วได้นะครับแต่วันนี้ ผมจะมาพูดถึงเรื่อง <coughs> การ เซ็น MOU เนี่ย เพราะว่ามันมีหลายกระแสข่าวนะครับว่าผิดกฎหมายหรือถูกกฎหมายอย่างไรนะครับจนละท้ายสุดเนี่ย กฤษฎีกาออกมาการันตีนะครับ ว่า มันไม่มีผลผูกพันทางข้อกฎหมาย คำถามที่ผมอยากตั้งข้อสังเกตคือ มีใครไปยื่นให้กฤษฎีกาตีความเหรอครับ ท่านต้องตั้งข้อสังเกตนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ ผมอยากให้นักการเมืองไทยรัฐบาลไทยเนี่ยเลิกโกหกพกลมสักที นะครับ เพราะว่าอยู่ๆเนี่ยกฤษฎีกาก็ออกมาการันตีให้รัฐบาลคุณอนุทินว่าเรื่องนี้ กฤษฎีกาตรวจสอบแล้ว ว่า ไม่มีผลผูกพันทางข้อกฎหมาย หมายความว่าอะไรครับ ถ้า MOU เนี้ยไม่มีผลผูกพันทางข้อกฎหมายเนี่ย มันก็จะไม่ผิดมาตรา178วรรค2และวรรค3นะครับ ไอ้มาตรา178วรรค2วรรค3เนี่ย รวมๆเขาว่าไว้ด้วยเรื่องว่าการที่รัฐบาลเนี่ยจะไปทำข้อตกลงสัญญาใดๆกับต่างประเทศที่มีผลผูกพันทางข้อกฎหมาย โดยเฉพาะเรื่องทรัพยากร การค้าเขตการค้าเขตศุลกากรหรือแม้กระทั่งอธิปไตย จะต้องผ่านความเห็นชอบของรัฐสภาก่อน อันนี้ว่ากันภายใต้รัฐธรรมนูญปี 60 นะครับปีที่เราใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ย แต่ในขณะที่คุณอนุทินบินไปเนี่ย เราต้องยอมรับข้อเท็จจริงว่ามันถูกสอดไส้นะครับ มี MOU เนี่ยเตรียมเอาไว้ให้ไทย เราต้องแยกเป็น2มิตินะครับ <coughs> มิติที่1ไทยไม่เซ็น ก็ถูกบีบ 2ไทยเซ็นก็เสี่ยงกับการผิดกฎหมาย ในประเทศไทยเอง เราแยกไว้2เรื่องก่อนนะครับ แต่เรื่องที่เราจะมาดูว่า โดยกระบวนการทำงานของกฤษฎีกาเนี่ย โดยหลักเนี่ยนะครับ ขนาดไม่ถามเนี่ยกฤษฎีกายังไม่ตอบเลย ผมอยากรู้ว่าในกรณี MOU เนี่ยณถึงวันนี้มันไม่ใช่ฉบับเดียวแล้วนะครับ มันไม่ใช่ฉบับ ที่เซ็นเรื่องแรร์เอิร์ธแล้วนะครับ มันมีเรื่องการค้าอื่นๆอีกอย่างน้อย 2-3 ฉบับ คำถามคือ รัฐบาลก็ไม่ได้รู้ล่วงหน้าว่าจะต้องเซ็นหมายความว่าอะไรครับหมายความว่า แล้วกฤษฎีกาทำหน้าที่ตอนไหนครับว่าผิดหรือถูกกฤษฎีกาเห็นรายละเอียดตอนไหนครับ ก่อนที่จะบอกให้รัฐบาลเซ็นได้หรือไม่ได้ หรือแม้กระทั่งกลับมาแล้วเนี่ย ใครเป็นผู้ยื่นให้กฤษฎีกาตรวจสอบ MOU ที่ไปเซ็นครับ โดยปกติการทำงานเนี่ยขนาดเป็นข่าวดังไปจนโลกจะแตกกฤษฎีกายังตอบเลยว่ายังไม่มีผู้ยื่น ถ้าไม่มีผู้ยื่นกฤษฎีกาจะไม่ทำหน้าที่ และในกรณีที่กฤษฎีกาออกมาบอกว่า MOU ที่นายกอนุทินเซ็นไม่มีผลผูกพันทางกฎหมาย ใครเคยเห็นว่ามีผู้ไปยื่นให้กฤษฎีกาทำหน้าที่บ้างครับ อันนี้เป็นการ โกหกประชาชน อย่างร้ายแรงหรือไม่เป็นการตั้งข้อสังเกตนะครับ <coughs> อีกอันหนึ่ง ถ้าไม่มีผลผูกพันทางกฎหมายเราคิดกันแบบชาวบ้านนะครับ เมื่อวานก็ได้พูดไปแล้วจะไปเซ็นเพื่อ เซ็นกันสนุกสนุกอย่างนั้นเหรอครับ ถูกไหมครับ หรืออีกกรณีหนึ่งท่านคิดว่า สำหรับเราเนี่ย เราบอกว่าไม่มีผลผูกพันทางกฎหมายแต่สำหรับอเมริกาเขาบอกว่าเฮ้ย ยูเซ็นกับไอเนี่ยมันมีผลนะเว้ยถ้ายูยกเลิกเนี่ย เขามีมาตรการตอบโต้คุณเนี่ยอีกเป็นร้อยมาตรการ มันจะยกเลิกได้เหรอครับ เช่นกันครับเหมือนที่ผมพูดไปเมื่อวานนี้ ถ้าคุณคิดว่ามันไม่มีผลทางกฎหมายแล้วสามารถยกเลิกได้ แค่คุณยังไม่มีความพร้อมในการเซ็น สัญญา หรือคำว่าประกาศสันติภาพกับ กัมพูชา แต่ทรัมป์บอกว่า กูจะไปเป็นประธานพวกมึงต้องเซ็น ทั้งสองประเทศยังต้องหวานอมขมกลืนไปเซ็นเลย แล้วคุณจะเอาอะไรมาพูดว่ามันไม่มีผลผูกพันทางกฎหมายจะยกเลิกเมื่อไหร่ก็ได้ คุณอนุทินคุณฝันกลางวันหรือเปล่า <coughs> นะครับ อันนี้แหละ เป็นเรื่องที่ผมจะมาตั้งข้อสังเกตนะครับ สรุปสุดท้ายนะครับขออภัยนะครับยังไม่ค่อยหายจาก การเจ็บคอสักเท่าไหร่นะครับ สรุปสุดท้ายเนี่ยกลายเป็นว่า เราถูกหมกเม็ด โดยอเมริกา หรือโดยประธานอาเซียนคือมาเลเซีย หรือว่านายกรัฐมนตรีไทยรัฐบาลไทยหมกเม็ดประชาชนคนไทยกันแน่ครับ เพราะเท่าที่ฟังตอนนี้มันไม่ใช่มันนอกจากไปเซ็นไอ้คำว่าประกาศ หรือสัญญาแล้วแต่จะเรียกเนี่ยที่ลงท้ายด้วยสันติภาพ มันมีการพ่วงด้วยการเซ็น MOU มากกว่า2ฉบับแล้วนะครับ ถึงวันนี้รัฐบาลก็ยังไม่เปิดเผยว่ามันคืออะไร สุดท้ายมันก็จะทำเหมือนเดิมนะครับ เมื่อรอให้มันเกิดปัญหาแล้วก็จะโยนมาที่ประชาชนว่า จะทำประชามติยกเลิกดีหรือไม่ เช่นเดียวกับ MOU 43 และ 44 ซึ่งในสมัยที่ทำ MOU 43 และ 44 ในสมัยนั้นเนี่ยรัฐธรรมนูญยังไม่บัญญัติไว้ด้วยซ้ำว่า จะต้องแจ้งต่อรัฐสภา หรือให้รัฐสภารับทราบ นะครับ ซึ่งในสมัยรัฐธรรมนูญปี 40 นั้นเนี่ย ให้เป็นอำนาจของฝ่ายบริหาร ในการทำ MOU ต่างๆได้เลย มันยังผูกพันลากกันมาจนถึง วินาทีนี้จนจะต้องมานั่งถกเถียงกันว่า <coughs> ควรจะยกเลิกดีหรือไม่ ในขณะที่นายกอนุทินเนี่ยทำภายใต้รัฐธรรมนูญปี 60 เนี่ย นอกจากจะต้อง เปิดเผย ข้อความ ข้อเท็จจริง ในหลายๆส่วนนะครับ ภายใต้ กฎหมายข้อมูลข่าวสาร ซึ่งก็ไม่ทำจะต้องแจ้งให้รัฐสภาทราบ เพราะการทำ MOU มันสุ่มเสี่ยงต่อมาตรา 178 วรรค 2 วรรค 3 เนี่ยนะครับ ก็มาอาศัยกลไกของกฤษฎีกามาการันตีให้ ภายหลัง แล้วถ้าวันหน้ามันเกิดปัญหาขึ้นมาล่ะครับ แล้วท่านไม่อยู่แล้วอะ ท่านไปไหนก็ไม่รู้อะ ตกลงคนในชาติจะต้องมาแก้ปัญหาตามหลังอีกอย่างนั้นเหรอครับ อันนี้ตั้งข้อสังเกตไว้นะครับ <coughs> บอกให้อนุทินไปยกเลิกเลย พี่อะไรเนี่ยพรพัฒน์ใช่ไหมครับ ตอนนี้อย่างที่ผมบอกพี่พรพัฒน์ ปากเขาบอกว่าจะยกเลิกเมื่อไหร่ก็ได้ในข้อเท็จจริงมันได้จริงเหรอครับ นะครับ อันนี้แหละ ท่านก็เก็บเอาไว้แล้วกันนะครับเมมโมรี่เอาไว้ อีกไม่นานก็จะเลือกตั้งใหม่ นะครับ เราต้องพูดกันอย่างนี้เลย <coughs> อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่อยากจะ ตั้งข้อสังเกตล่วงหน้า ผมไทม์ไลน์เขาเนี่ยเขาจะยุบสภาประมาณเดือนสิ้นเดือนธันวาหรือต้นเดือนมกรา ผมว่าเผลอๆเนี่ย ปลายเดือนพฤศจิกาเนี่ยนายก อนุทินอาจจะยุบสภาด้วยซ้ำไป ท่านเชื่อผมไหม นะครับ เพราะปัญหาหลายอย่างเนี่ยตอบไม่ได้เลยนะครับ ยิ่งอยู่ยิ่งพังนะครับ ผมมองว่าเผลอๆเดือนพฤศจิกาเนี่ยเขายุบแล้ว เพราะถ้าขืนลากยาวไปกว่านี้เนี่ย คะแนนนิยมมันเริ่มดิ่งแล้ว เพราะฉะนั้นยุบก่อนดีกว่า เพราะข้าราชการอะไรต่างๆเขาก็อ้างแล้วเนี่ยตั้งแต่เข้ามายังไม่ถึง10วันเนี่ย โดยเฉพาะข้าราชการมหาดไทยเนี่ยเขาย้ายหมดเรียบร้อยแล้ว ท่านดูนะครับรัฐบาลนี้นะครับ ส่งรัฐมนตรีไปตรวจ ปัญหาชาวต่างชาติ ที่ถือครองที่ดินผิดกฎหมาย สร้าง ต้องเรียกว่าจริงๆแล้วมันคือศาสนสถานซะด้วยซ้ำนะครับไอชาบัตเนี่ย เพราะมันคือโบสถ์ ลักษณะเป็นโบสถ์นะครับของยิว ที่เกาะพะงันรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจบอกไม่มีตรวจไม่พบไม่เจอ แต่ชาวบ้านร้านตลาด ขนาดตำรวจว่าหน้าด้านๆตำรวจภูธรภาค8ภาค9เนี่ย ยังออกมายอมรับเลยว่ามันมีปัญหา แต่รัฐบาลบอกไม่มี นะครับ แล้วเรื่องที่น่าตกอกตกใจคืออะไรครับ โดยเฉพาะเมื่อวานนี้นะครับต้องชื่นชมนะครับ ในกรณีนี้ต้องชื่นชมว่าเขามีความกล้าหาญมากๆนะครับ อย่างน้อยเนี่ยกล้าหาญกว่าผู้จัดแหละ นะครับ ที่ออกมาเปิดถึงชื่อของสส888ผมเรียกคำนี้แล้วกันนะครับ <coughs> ผมพูดถึงเรื่องวัยรุ่นสร้างตัวที่มาเป็นสสที่มาเป็น กรรมาธิการโดยเฉพาะกรรมาธิการตำรวจเนี่ยนะครับ ผมเรียกคนกลุ่มนี้ว่าสส888นะครับ แล้ว คุณอัจฉริยะก็มาเปิดถึงชื่อนะครับ ชัดเจน ซึ่งแน่นอน เราไม่ใช่ศาลเราต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้ถูกกล่าวหานะครับว่า มันเป็นการกล่าวหากัน ยังไม่ใช่ข้อยุตินะครับผู้ถูกกล่าวหาก็มีสิทธิ์ที่จะนะครับ ปฏิเสธแล้ว ถ้ามีคดีก็ไปต่อสู้ในชั้นศาลอันนั้นเราไม่ว่ากัน แต่ท่านเชื่อไหม ผมพูดเรื่อง วัยรุ่นสร้างตัวสส888เนี่ย มาอย่างน้อยเนี่ย ตอนที่ผมยังทำไลฟ์สดใน TikTok เนี่ยนะ ผมพูดมา ผมว่าน่าจะหลายเดือน นะครับ แล้วชื่อย่ออะไรเนี่ย ไม่ผิดหรอกครับ ก็ไปตรงกับที่หลายคนออกมาพูดถึงนะครับ แต่อันนี้ผมจะต้องขออนุญาตพูดอ้อมๆนะครับเพราะว่า ผมไม่ได้มีแบ็คหลังเหมือนคุณอัจฉริยะ นะครับแต่สิ่งที่ต้องนั่ง ตั้งข้อสังเกตคืออะไรครับ เมื่อมันถึงขั้นนี้เนี่ย นายกรัฐมนตรี นะครับ อย่างน้อยนะครับ ถ้าท่านจริงใจจะแก้ปัญหาแล้วมีความกล้าหาญแล้วมีความจริงใจนะครับ เพราะถ้าจะเทียบในบรรดาสสด้วยกันเนี่ย ก็ต้องเรียกว่าผู้ที่ถูกกล่าวหาเนี่ย ถือว่าเป็นแค่สสตัวเล็กๆคนหนึ่งนะครับ ไม่ได้มีอิทธิพลอะไรมากมายถ้าเราไม่นับตัวเงินนะ เราไม่นับแก๊งที่เขาสังกัดนะ ตัวนายกรัฐมนตรีเนี่ยถ้าผมเป็นนายกรัฐมนตรีผมเป็นคุณอนุทินเนี่ยนะ ถ้าตั้งใจที่จะแก้ปัญหาและมีความจริงใจ ผมจะโทรหาคุณธรรมนัสเลย นะครับ ว่าเฮ้ย คุณช่วยบอกคนของคุณหน่อยได้ไหม อย่างน้อยคุณไปลาออกจากกรรมาธิการตำรวจก่อน อย่างน้อยนะครับจะต้องลาออกจากกรรมาธิการตำรวจก่อนแล้วจะต้องให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยหรือคดีทั้งหมด นะครับ ที่ฝ่ายหนึ่งกล่าวหาว่าล้มคดีอีกฝ่ายหนึ่งบอกว่าตรวจสอบแล้วเนี่ย รื้อขึ้นมา ทำให้มันโปร่งใส <coughs> คำถามคือคุณอนุทินกล้าหรือเปล่า ผมเชื่อว่าถ้าทำให้มันโปร่งใสเนี่ยมันจะต้องมีโป๊ะแตกกันมั่งละ นะครับ แล้วในขณะเดียวกันสั่งให้เจ้าหน้าที่กรม สรรพากร ตรวจสอบการเสียภาษีย้อนหลังแล้วการได้มาซึ่งทรัพย์สิน ว่าสส888ชี้แจงได้หรือไม่ นะครับ ผมเคยพูดไปแล้วว่าแม้กระทั่งในกรณีคุณธรรมนัสเนี่ยที่ออกมาบอกว่า รวยมาก่อนเล่นการเมือง เพราะมีรถเมล์มากถึง300คัน <coughs> ขออภัยนะครับ วิธีการมันไม่ยากนะครับ สั่งให้สรรพากรตรวจสอบในทางลับ หรือในทางเปิดเผยเลยก็ได้ เรียกคุณธรรมนัสเข้ามาสอบนะครับ เพราะมันเป็นเหตุการณ์ผ่านมาซึ่งยังไม่เกิน20ปีเนี่ยมันสอบได้อยู่แล้วนะครับว่าที่ท่านบอกท่านมีรถเมล์300คันเนี่ย ท่านมีในฐานะอะไรเจ้าของหุ้นส่วนหรือแค่ผู้บริหาร นะครับ ถ้าเจ้าของ ท่านไปเอาเงินมาจากแหล่งใดไปกู้จากแหล่งใดมันตรวจสอบได้หมดนะครับ ว่า ท่าน ถือครองรถเมล์300คันเนี่ย โดยใช้เงินทุนจากแหล่งใดว่ากันไปนะครับตามกระบวนการอันนี้ ไม่โทษว่าคุณธรรมนัสผิดนะครับ ขยับต่อไปอีก step หนึ่งในระหว่างที่ท่านทำรถเมล์300คันท่านเสียภาษีถูกต้องหรือไม่ เพราะมันสำคัญกับการเป็น นักการเมืองนะครับ เพราะเริ่มต้นถ้าไม่โปร่งใสท่านมาเป็นนักการเมืองมันก็อนุมานได้ว่าท่านก็ต้องไม่โปร่งใสท่านเห็นไหม มันไม่ต้องไป ตากฎหมายทำกฎหมายให้มันวุ่นวายนะครับ วิธีการมันมีอยู่นะครับ แต่นักการเมืองทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลไม่กล้าพูดให้มันตรงจุด จะพูดกันแค่ว่าเมื่อเข้ามาเป็นรัฐมนตรีจะต้องแจ้งบัญชีทรัพย์สินแจ้งเพื่ออะไรครับ แจ้งตอนเข้าว่ามีกี่ล้าน แจ้งตอนออกว่ามันเพิ่มขึ้นหรือลดลงไม่ผิดสังเกตก็จบกันไป มันปลายน้ำเลยครับ ต้นน้ำถ้าท่านจะทำเนี่ยท่านจะแก้เรื่องนี้ นะครับมันทำได้ 2-3 วิธีนะครับวิธีที่1สมมุติว่าท่านได้เป็นสสแล้วท่านต้องตรวจสอบ ถูกตรวจสอบภาษีย้อนหลังเขียนเป็นกฎหมายเลย20ปี นะครับเอาเบากว่านั้นก็คือใครที่เข้ามาดำรงตำแหน่ง รัฐมนตรีเนี่ย นะครับจะต้องถูกตรวจสอบภาษีย้อนหลัง20ปีเหมือนกันท่านเลือกอะไรอันใดอันหนึ่งหรือทำทั้งคู่ นักการเมือง888ก็จะหายไปเยอะนะครับ แล้วไอ้ที่โกงอยู่เนี่ยก็ไม่รู้จะไปซุกตรงไหนนะครับถ้ารัฐเอาจริงเอาจังเครื่องมือมันมีอยู่นะครับ น้องอาเมสมาไลฟ์ด้วยอ๋อพี่ <coughs> เป็นแมวของลูกสะใภ้เขามาฝากเลี้ยงเอาไว้นะครับ อยู่ไปอยู่มาแล้วมันก็ติดคนเนี่ย มันผมไปไหนมันก็พยายามที่จะมานั่งกระแซะกระแซะอยู่ด้วยเนี่ย นะครับ หนีผีเจอผีนะคนไทยใช่เลยครับพี่พร้อมพัฒน์พี่พูดไม่ผิดเลยครับพี่ นะครับ แล้วคุณอัจฉริยะมาเปิดถึงขนาดนี้เนี่ย ถ้าคุณอนุทินไม่ดำเนินการใดๆเนี่ย ท่านก็ทำใจไปเถอะประเทศเรานะครับ ต่อไปเราก็จะเปลี่ยนเป็น Thailand 888 นะครับ ไม่ต้องหวังอะไรแล้วนะครับแต่สิ่งที่ผมสงสัยเนี่ยผมสงสัยว่า ชนชั้นปกครองระดับขุนน้ำขุนนาง ทำไมเขาคิดอะไรอยู่หรือเขา ไม่สนใจใยดีแผ่นดินนี้แล้ว นะครับ อีกเรื่องหนึ่งเช้านี้ที่อยากมาตั้งข้อสังเกตนะครับก็อยากจะพูดตรงๆว่า มันเป็นการสะท้อนภาพลักษณ์ของการทำงานนะครับซึ่งแน่นอนผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียไม่มีส่วนรู้จักไม่มีส่วน อะไรกับคุณ สุรเชษฐ์หักพานนะครับ แต่สิ่งที่คุณสุรเชษฐ์พูดเนี่ย มันก็น่าเห็นใจอยู่เรื่องนะครับในสมัยแกเนี่ย ยังไม่ทันมีมติเลยนะครับแกถูกไล่ออกแล้วนะครับ แต่วันนี้พลตำรวจเอกต่อศักดิ์เนี่ยไอ้กอะไรนะกตตลอะไรของเขาเนี่ย มีมติแล้วนะครับ ว่า ข้อกล่าวหามีมูล มีความผิด นะครับ แต่ผบ.ตร.บอกว่าเอ้ยผมเป็นสุภาพบุรุษนะผมไม่ก้าวล่วงนะ คือมันทำให้เห็นสองมาตรฐานจริงๆนะครับว่าอีกคนหนึ่งเนี่ย พอมีกระแสข่าวรุ่งขึ้นอีกวันก็ถูกปลด แต่อีกคนหนึ่งมีมูลชัดเจน ผู้มีอำนาจบอกว่าเอ้ยเรื่องนี้ผมไม่ยุ่ง นี่แปลไทยเป็นไทยเลยนะครับ มันประหลาดไหมครับ แล้วเขาจะไม่ให้คนเขาด่า กระบวนการยุติธรรมโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ยังไง นะครับ อันนี้มันเป็นเรื่องที่ ประหลาดยิ่งกว่าประหลาดนะครับ มีอะไรนะครับผมจดเอาไว้นะครับ อ๋อว่าไปหมดแล้วนะครับเดี๋ยวนี้จำหัวข้อไม่ได้นะครับก็เลยอาศัยการจดหัวข้อเป็นโน้ตสั้นๆนะครับ ขึ้นมา เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรก็ พิมพ์มาพูดคุยกันนะครับ เราจะพบกันทุก เช้านะครับประมาณ 5:00 ถึง 5:30 ประมาณครึ่งชั่วโมง45นาทีไม่เกิน1ชั่วโมงของทุกเช้า ถ้าอยากให้มีรายการ ลักษณะแบบนี้อยู่บนโลกออนไลน์นะครับก็ เข้ามาแล้วก็ช่วยแชร์ช่วยกด ติดตามให้ด้วยนะครับ เราพบกันอย่างน้อยเนี่ยจันทร์ถึงศุกร์ ทุกวัน แต่บางวันอาจจะมากกว่า1ครั้งก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์แล้วก็ขึ้นอยู่กับ ความว่างจัดของ ผู้จัดนะครับ สำหรับวันนี้ก็ คงจะ ลากันไปเพียงเท่านี้ก่อนเช้านี้นะครับ ถ้าวันนี้บ่ายๆมีเรื่องอะไรที่น่าสนใจก็จะขึ้นมาไลฟ์ สดพูดคุยกับ เพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ ก็ขอให้ช่วย กดติดตามเอาไว้นะครับจะได้ไม่พลาด การพูดคุย ในทุกๆมิติช่องนี้ไม่พูดเฉพาะเรื่องการเมืองนะครับพูดทุกเรื่อง นะครับ ที่เป็นเรื่องที่ประเด็นที่น่าสนใจนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ ติดตาม ผมดูพี่ทุกวันครับขอบพระคุณพี่บุญเกิดนะครับขอบพระคุณพี่มากนะครับแค่นี้ผู้จัดก็ มีความสุขแล้วนะครับ คือคนจัดเนี่ย คนพูดถ้ามีคนฟังมีคนติดตาม ผมเชื่อว่าคนจัดรายการทุกคนเหมือนกันนะครับมีความสุข นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับวันนี้ลากันไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ